สวัสดีค่ะ คำขวัญของโรงเรียนอนุบาลควนขนุน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้
โอเค
สู่มาตรฐาน
โรงเรียนอนุบาลควนขนุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเก้า หมู่ที่ เก้า บ้านสายยาว ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลตโนดด้วน และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนบ้านสายยาว คุรุราชสามัคคี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ มีนโยบายประกันประสิทธิภาพการศึกษา ได้คัดเลือกและประเมินคุณภาพโรงเรียนบ้านสายยาว คุรุราชสามัคคี เป็นโรงเรียนเครือข่ายสหวิทยาเขตมงคล โรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ โดยในวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คณะกรรมการการประถมศึกษาจังหวัดพัทลุง ได้มีมติเปลี่ยนชื่อโรงเรียนบ้านสายยาว คุรุราชสามัคคี เป็นโรงเรียนอนุบาลควนขนุน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลควนขนุนเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบเก้า คน มีครูและบุคลากร หกสิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางปารณียิ่งดำนุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลควนขนุน นางสาวอุดมพร อนุวัฒนากุล และนางสาวกุชพร เชื้อกุลชาติ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลควนขนุน โครงสร้างในการบริหารโรงเรียนอนุบาลควนขนุน แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานกิจการนักเรียน กระบวนการพัฒนาสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จในปัจจุบันและอนาคต โรงเรียนอนุบาลควนขนุน ยึดนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้หลักการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์เน้นการมีส่วนร่วมเป็นสำคัญ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาเป็นแนวทางการบริหารจัดการตลอดจนใช้กระบวนการบริหารที่มีความหลากหลายตามสภาพ และการบริหารของภารกิจงาน ตามแนวทางการบริหารแบบขนุนโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ใช้การบริหารงานแบบการทำงานเป็นทีม ให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนมีส่วนร่วม พัฒนาและเสริมสร้างทักษะความเป็นผู้นำให้แก่บุคลากร ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกกิจกรรมของโรงเรียน สร้างผู้นำรุ่นใหม่ ส่งเสริมให้มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าลงมือทำทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น และรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก่อให้เกิดทีมงานที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน และเต็มตามศักยภาพตามประเด็นกลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากลและความเป็นเลิศ ประกอบด้วย หนึ่ง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สอง เสริมสร้างประสิทธิภาพความรู้ผู้เรียนด้วยภูมิปัญญา สาม ส่งเสริมผู้เรียนให้รักการอ่าน ใฝ่เรียนรู้พัฒนากระบวนการคิดของผู้เรียน สี่ จัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล ได้แก่การเรียนรู้แบบโครงงาน Coding Dream ศึกษา การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Student ไอ เอส ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้า เสริมสร้างประสิทธิภาพ ความสามารถพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และทักษะชีวิต หก พัฒนาผู้เรียนด้านการสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศ และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านภาษาต่างประเทศ เจ็ด พัฒนาผู้เรียนด้านทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิตัล และมีจิตดิจิตัล กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ประกอบด้วย หนึ่ง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย สอง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์ กลยุทธ์ที่สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการส่งเสริมครูและบุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้มุ่งเน้นความเชี่ยวชาญ ส่งเสริมให้ครูมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ และสร้างจิตสำนึกให้ครูและบุคลากรเอาใจใส่ รักการบริการผู้เรียนและชุมชน กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนาคุณภาพการบริหารสถานศึกษา ด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียน เพื่อให้เกิดการพัฒนา สาม ระดับ ระดับโรงเรียน School Quality Award เอส ซี คิว เอ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of Basic Education Commission Quality Award โอ บี อี ซี คิว เอ ระดับชาติ ฉลาด Quality Award ที คิว เอ จากการดำเนินงานดังที่กล่าวมาแล้ว เป็นการพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการองค์กร รวมทั้งพัฒนาแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมอย่างมีคุณภาพ ส่งผลที่มีคุณค่าต่อนักเรียน นักเรียนจะได้รับประสบการณ์ตรง ทางด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากผลงานรางวัลที่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ด้านโภชนาการ โครงงานสุขภาพนักเรียน และโครงงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับรางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาทั่วไปที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ ประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม รับเกียรติบัตรผ่านเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย พาสประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศโรงเรียนอนุบาลควนขนุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง จะมุ่งมั่นพัฒนางานด้านต่างๆ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ เพื่อก้าวสู่การพัฒนาที่มีคุณภาพต่อไป